ทุกคนครับเคยเจอปัญหาเกี่ยวกับพื้นยางรองเท้าเหลืองกันไหมครับ รองเท้าคู่นี้นะครับผมไม่ได้ใส่นานมากแล้วทีเนี้ยพอจะมาใส่แล้วพื้นยางรองเท้าเนี่ยมันเหลืองนะฮะเหลืองอย่างนี้เลยคุณผู้ชม เห็นไหม แล้วผมอ่ะไปเจอวิธีนี้มาเว้ยวิธีง่ายๆงบถูกๆที่จะทำให้พื้นยางของเรานะครับกลับมาใหม่อีกครั้งหนึ่งนะครับด้วยวิธีไหนเดี๋ยวพาไปดูกันไปวิธีนี้นะครับผมไม่ได้คิดเองนะครับผมไปเจอมาจากในอินเทอร์เน็ตนะฮะแล้วมันน่าสนใจดีแล้วก็อุปกรณ์หาซื้อง่ายมากๆนะครับอันดับแรกนะครับสิ่งที่ผมซื้อมานะครับไฮโดรเจนเพอร์ออกไซด์นะครับ นี่ ขวดละประมาณ15 บาทถึง25 บาทครับหาซื้อได้ที่ไหนนะครับก็คือซื้อได้ตามร้านขายยาทั่วไปเลยนะฮะ ต่อไปนะครับ Vanish Oxy Action นะครับหรือ Vanish สีชมพูครับหาซื้อได้ตามร้านค้าทั่วไปร้านสะดวกซื้อทั่วไปนะ ต่อไปนะครับก็จะเป็นเทปกาวนะครับราคาอยู่ที่10 บาทนะครับผมเราเอามาเพื่ออะไรนะครับเราจะเอามาติดนะครับเผื่อเฉยๆครับมีหรือไม่มีก็ได้นะเอามากันตรงนี้ฮะรอยขอบรองเท้านะ เพื่อไม่ให้มันไปโดนนะเพราะว่าเราจะทำแค่พื้นยางเหลืองตรงนี้นะครับ และอุปกรณ์ง่ายๆหาได้ที่บ้านนะครับไม่ต้องซื้อนะครับใช้แปรงสีฟันเก่าครับผม นี่นะเก่าจริงนะฮะเก่าจริงๆนะฮะเอาให้ดูนะครับเราไม่ใช้แล้วนะไม่ใช่กลับไปใช้อีกไม่ได้นะก็คงไม่มีใครใช้หรอกเนาะพูดเพื่อแล้วก็แก้วน้ำหรือจะเป็นชามหรืออะไรก็ได้นะครับที่เราจะไม่ใช้แล้วนะฮะก็เราจะมาผสมกันนะครับแล้วเดี๋ยวจะทำยังไงเดี๋ยวผมจะพาไปดูครับวิธีง่ายๆงบไม่ถึง100 บาท15 บาท15 บาท ฟรี10 บาท นะครับ เหลืองมากเลยนะ เหลืองอ่อยเลยนะไม่ค่อยได้ใส่นะอันดับแรกนะครับเราต้องผสมก่อนนะ ผมไม่รู้ว่าใส่เท่าไหร่นะแต่ว่า ใส่หมดเลยแล้วกัน จริงๆควรใส่ถุงมือด้วยนะครับผม ครับแนะนำเป็นถุงมือยางหรือถุงมือที่มันกันน้ำนะครับเพราะว่าเราจะต้องทำเกี่ยวกับสารไฮโดรเจนตรงนี้นะครับอาจจะเป็นสารเคมีนะมันอาจจะทำให้แพ้ได้สำหรับคนที่แพ้นะฮะ โอเคอันดับแรกนะครับใส่ไปหมดซองเลยครับ นี่ ต่อไปเราก็จะใส่เป็นไฮโดรเจนตัวนี้นะครับผม เสียงเหมือนเปิดลิโพ ผมไม่รู้ใส่ไปเท่าไหร่ ครึ่งหนึ่งก่อนไหม ลองครึ่งหนึ่งก่อนนะครับผม แล้วก็ใช้แปรงสีฟันนะครับที่เราไม่ใช้แล้วนะ คนเลยครับผม คุณผู้ชมดูดิเฮ้ยมันออกร้อนนะมันออกร้อนจริง ครับอ่ะ ผมลืมครับคุณผู้ชมครับผมลืมติดกาวครับผม เราก็ติดเทปกาวเป็นที่เรียบร้อยนะพยายามติด ขอบนี้นะฮะเพื่อไม่ให้มันโดนเนื้อรองเท้านะครับผมถึงขั้นตอนสำคัญแล้วนะครับมา เรามาลองกันนะครับวิธีนี้ แต่มันดูเข้มข้นมากเลยนะ ผมจะทาแล้วนะ ปรืดเลยครับปรืด แต่ตามที่ดูในคลิปเขาบอกว่าให้เอาไปตากแดด นะฮะ ใช้แค่ครึ่งขวดยังเหลือเยอะเลยนะจริงๆผมว่าสามารถทำได้หลายคู่นะแต่ถ้ามันได้ผลนะ เดี๋ยวผมจะทาได้หลายคู่เลย อุ้ย มันดูครับคุณผู้ชมมันดูเป็นสีขาวๆนะ เห็นไหม โอเค ขั้นตอนต่อไปนะ เราจะต้องนำไป ทิ้งไว้เนี่ยประมาณ30นาทีหรือ1ชั่วโมงเลยนะครับเพื่อที่รอดูว่าหลังจากเนี้ยเราก็เอาผ้ามาเช็ดแล้วจะดูว่ามันจะขาวขึ้นไหมนะครับ จริงๆเดี๋ยวผมจะเพิ่มความ advance อีกก็คือว่าเดี๋ยวเราจะเอาไปตากแดดกันไปคุณผู้ชม
อย่างที่ทุกคนเห็นนะครับคราบสีเหลืองก็ออกไปอยู่นะครับแต่อาจจะไม่ออกไป 100% นะครับแต่ก็ทำให้รองเท้าเรากลับมาดูดีขึ้นอีกครั้งหนึ่งนะครับวิธีนี้ผมให้ผ่านอยู่นะครับเพื่อนๆลองไปทำตามกันดูนะครับถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะ